ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปกันในวันนี้ แล้วต้องขอกราบอภัยด้วยที่ไม่ได้อัพคลิปเลยมาตลอด2อาทิตย์ เพราะว่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนั้น ผมก็ป่วยเป็นโรคโควิดนะครับนะโรคที่ฮิตกันในช่วงนี้นะ ก็กักตัวตอนนี้อยู่ในช่วงกักตัวทุกคน แต่ว่าถึงจะกักตัวแต่ก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับแล้วก็ไม่มีอารมณ์ทำคลิปด้วย ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลย ผมก็คิดอยู่ว่าจะเล่นเกมอะไรดีแต่ก็ไม่นึกไม่ออกนะทุกคนว่าจะเล่นเกมอะไรผมก็ อ่ะรีวิวมังงะสักคลิปแล้วกัน กับเรื่องนี้นะครับ dandadan ก็ เหมือนเดิมครับเรื่องนี้ สามารถอ่านฟรีได้ที่มังงะพัทนะครับนะเรื่องนี้ก็มีแปลไทยด้วยในมังงะพัทไปดูกันได้ และเรื่องนี้นะครับมันเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกัน ใช่มีคนคอมเมนต์มาหาผมนะว่า ให้ไปหาถุงซิป ผมก็โอเคเข้าท่าเหมือนกันใส่ถุงซิป นะมันช่วยถนอมหนังสือด้วย แล้วจะแกะมันแกะกัน โอ้แกะโอเค กลัวยับเหลือเกิน นึงนะแกะไงวะ โอเคกลัวยับนะทุกคนขออภัย นี่ครับ dandadan นี่เนื้อกระดาษบอกเลยครับเนื้อกระดาษดีมากนะ เหมือนจะเป็นกรีนลีดที่เขาบอกกันมา นี่มีหน้าสีด้วย มีหน้าสีนะนิดนึงรู้สึกเหมือนกล้องยังไม่ค่อยโฟกัส เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้โอเค เนี่ยมีหน้าสีนะทุกคน ส่วนเรื่องนะครับ กล่าวถึงโลกที่ มีมนุษย์ต่างดาวและภูตผีนะครับนะอาศัยอยู่ ซึ่งผู้คนนั้นก็ไม่รู้สึกตัวเลยนะทุกคน ซึ่งกล่าวในเรื่องนี้กล่าวถึงผู้หญิงคนนี้นะครับผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร นะผู้หญิงคนนี้นะ เขาเนี่ย เชื่อเรื่องผีนะ แต่ว่าเขาไม่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวจนได้ไปเจอกับผู้ชายเนิร์ดคนนึงนะครับเป็นผู้ชายเป็นเด็กน้อยโอตาคุนะทุกคนเด็กน้อยโอตาคุที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวสองคนนี้ได้มาเจอกัน แล้วก็เถียงกันว่า ผีกับมนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงแต่ทั้งสองฝ่ายก็ต่างไม่เชื่อนะครับอย่างเช่นในผู้ชายคนนี้ก็ไม่เชื่อเรื่องผีแต่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว ส่วนผู้หญิงคนนี้ก็เชื่อเรื่องผีแต่ไม่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวทุกคน ก็สองคนนี้มาเจอกันแล้วก็เถียงกันนะ จนได้ไปเราพิสูจน์ด้วยตัวเอง ว่ามนุษย์ต่างดาวกับผีอันไหนมีจริงหรือเปล่า จนกระทั่งได้พบเจอความจริงแล้วคือมนุษย์ต่างดาวและผีมีจริงนะ ทุกคนไอ้สองคนนี้ก็เลยร่วมกันเพื่อ แก้ไขปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ เรื่องราวก็มีวันนี้ ลายเส้นสวยเลยทุกคนเรื่องก็สนุกนะสำหรับผมเรื่องก็สนุกเลย ในเรื่องก็จะเกี่ยวกับ ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับการต่อสู้นะทุกคน การต่อสู้กับไอ้พวกอะไรวะพวกมนุษย์ต่างดาวหรือพวกผีอ่ะ แล้วก็มีเรื่องราวความรักนิดหน่อย นะ โอเค ส่วนนี้ก็เล่ม2นะทุกคน เล่ม2เดี๋ยวเปิดให้ดู จริงๆผมซื้อมามันมีแถมโปสเตอร์ให้ด้วย ไม่ได้โปสการ์ดนะ มีแถมโปสการ์ด แต่ อยู่ไหนแล้วจำไม่ได้ โอเคเดี๋ยวให้ดู มีเล่ม2นี่ครับลืมบอกไป ไอ้เรื่องเนี้ย เนี่ยหลังนี่ปกนี่คือปกหลังนะ มันก็จะมีเกี่ยวกับข้อมูลผีนะ ว่ามันตะกล้องมันเตี้ยไปขออภัย โอเค ก็เตี้ยไปทุกคน นี่ครับแล้วผมตกใจอย่างหนึ่งไอ้เรื่องเนี้ยมันมีผีคุณยายสปีดด้วยแต่ในเรื่องนี้เขียนว่าคุณยายเทอร์โบนะ คุณยายสปีดอยู่ในเรื่องนี้ด้วยว่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตลกดี นะ นี่ก็เป็นต่างดาว นะ นี่มันก็จะบอกข้างหลังปกนะเขาจะบอกเกี่ยวกับประวัติผีแต่ละตัวนะหรือมนุษย์ต่างดาวแต่ละตัว เนี่ยอย่างเช่นตัวนี้ครับภูตผี นี่คือประเภทภูตผีนะถิ่นเกิดก็ในอุโมงค์ นะโอเคแล้วก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยนิดนึง ประมาณนี้ โอเค หน้าหลัง ก็เกี่ยวกับนี่ประเภทมนุษย์ต่างดาวถิ่นกำเนิดนะครับ ดาวคอปเซอร์โป นะ แต่เรื่องนี้เอาทำเป็นเรื่องที่ดีนะแปลกดี เอามนุษย์ต่างดาวกับผีมารวมกันนะ นี่อันนี้จะเป็นปกหลังมันจะเป็นสีฟ้าอันนี้ โอเค แล้วไม่มีอะไรพูดแล้วอ่ะ งั้นก็ขอจบคลิปไปที่นี้นะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย และบอกอีกทีหนึ่ง ก็ ถ้าเกิดใครนะครับสนใจอ่านแบบถูกลิขสิทธิ์แบบฟรีๆนะก็ไปที่ได้มังงะพัดได้นะครับทุกคน และลืมบอกไปอย่าง ราคา 95 บาทนะครับเล่มนี้ ราคา 15 บาทจากสยามอินเตอร์คอมิก อยู่ไหนวะ เนี่ยสยามอินเตอร์คอมิกนะ โอเคไปละ